เมื่อพูดถึงผลิตผลทางการเกษตรในกลุ่มประเทศอาเซียน หลายๆประเทศก็มีผลิตผลที่ซ้ำกันและอาจจะเข้าข่ายต้องแข่งขันกันด้วยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือปาล์มของอินโดนีเซีย ซึ่งส่งผลต่อปาล์มของไทย ติดตามใน ASEAN Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
ASEAN Connect วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะไปคุยกันถึงเรื่องพืชเศรษฐกิจร้อนๆของภูมิภาคอาเซียนนะคะก็คือเรื่องปาล์มนั่นเองค่ะเดี๋ยวจะไปคุยกับอาจารย์อภิสารวานิชนะคะว่าปาล์มในอินโดนีเซียมันกระทบกับปาล์มในประเทศไทยอย่างไรค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวลิปครับท่านผู้ชม ASEAN Connect ทุกท่านครับอยากจะชวนคุณทิวลิปคุยเรื่องราคาผลปาล์มสดในประเทศไทยที่ไปโยงกับอินโดนีเซีย คุณทิวลิปคงทราบอยู่แล้วว่าขณะนี้ราคาผลปาล์มสดในประเทศไทยเนี่ยอยู่ๆสูงอยู่ดีๆ
ค่ะ
10 บาทต่อกิโลเหลือ6 บาทต่อกิโลเอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ผมแยกอย่างนี้ครับคุณทิวลิปครับนะท่านผู้ฟังครับก็คือว่าปกติราคาผลปาล์มสดในประเทศไทยเนี่ยขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยหลักๆเลยนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งขึ้นอยู่กับการบริหารสต็อก น้ำมันปาล์มดิบของประเทศไทยอันที่หนึ่งนะครับ
อืม
อันที่สองครับขึ้นอยู่กับนโยบายการจัดการน้ำมันปาล์มของประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซีย
ค่ะ
2-3 เดือนก่อนหน้านี้ราคาผลปาล์มเนี่ยมันสูงมากนะครับ ถ้าคุณทิวลิปจำได้ นะประมาณสักเมษาคาบเกี่ยวพฤษภานะครับอินโดนีเซียออกนโยบายอันหนึ่งก็คือว่าห้ามส่งออกปาล์มทุกชนิดทุกประเภท
ค่ะ
เหตุผลก็เพราะว่าราคาในตลาดโลกเนี่ยนะครับในพืชพลังงานต่างๆในตลาดโลกไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลือง rapeseed เมล็ดทานตะวันมันสูงมากจากสงครามรัสเซียยูเครน
ค่ะ
มันเลยทำให้ดึงพืชพลังงานทดแทนเนี่ยอย่างปาล์มเนี่ยสูงไปด้วยเพราะนั้นอินโดนีเซียจึงห้ามส่งออกปาล์มทำให้สต็อกปาล์มในอินโดนีเซียจึงปรับตัวสูงขึ้นมาก
อืม
นะเพิ่มสูงขึ้นจาก3 ล้านตันขณะนี้นะครับก่อนหน้านี้3 ล้านตันขณะนี้เพิ่มขึ้นไป7 ถึง 8 ล้านตัน
โอ้โหคือมากกว่า2เท่านะคะอาจารย์
มากกว่า2 เท่า
ค่ะ
เราถ้าเราดูข้อมูล20 ปีย้อนหลังฮะคุณทิวลิประหว่างราคาผลปาล์มสดในประเทศไทยกับสต็อกของน้ำมันปาล์มดิบในมาเลเซียและอินโดนีเซียจะวิ่งสวนทางกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่สต็อกของอินโดนีเซียเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
ก็จะทำให้ราคาปาล์มของเราลดลงเช่นกัน ก็เพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยเป็นเจ้าของตลาดน้ำมันปาล์มในตลาดโลกและผลผลิตด้วย
ค่ะ
อินโดนีเซียเนี่ยผลิตผลผลิตน้ำมันปาล์มทั้งหมดเนี่ยประมาณ 60% ของผลผลิตของโลกเลยนะเยอะมาก
ค่ะเยอะมากใช่ค่ะ
แล้วก็ส่งออกเยอะด้วยนะ 60% เพราะนั้นสิ่งที่อินโดนีเซียเปลี่ยนแปลงด้านนโยบายเกี่ยวข้องกับน้ำมันปาล์มเมื่อไหร่เนี่ยนะครับจะส่งผลกระทบต่อรายเล็กๆอย่างประเทศไทยทันทีครับ
มันอาจารย์คะมันจะมีวิธีไหนไหมคะที่ทำให้ราคาของปาล์มในประเทศไทยเนี่ยมันมีความเสถียรมากกว่านี้ได้อะค่ะ
คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยก็เพราะว่าถ้าเราดู โมเดลของอินโดนีเซียในการบริหารจัดการน้ำมันปาล์มเนี่ยเขาทำอยู่3ส่วน หนึ่งเขาไปทำ cooking oil ก็คือน้ำมันทอดคนอินโดนีเซียชอบกินของทอดนะครับสองไปทำไบโอดีเซล
ค่ะ
นะฮะสามไปทำ oleochemical นะสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกเนยมาการีนต่างๆเขาทำ3อย่าง นี่โมเดลของอินโดนีเซียครับคุณจิริตครับ
ค่ะ
แต่ปาล์มของประเทศไทยอุตสาหกรรมปาล์มของประเทศไทยทำอยู่2เรื่อง ก็คือ cooking oil
ค่ะ
และก็ไบโอดีเซล
ค่ะ
และขณะนี้เรากำลังลดการใช้ไบโอดีเซล
อืม
นะโจทย์ของอินโดนีเซียขณะนี้เมื่อ มีสต็อกปาล์มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เขาทำยังไง เขาประกาศชัดเจนนะเขาคือรัฐบาลอินโดนีเซียประกาศว่าจะต้องใช้ไบโอดีเซลเพิ่มสูงขึ้นเพื่อไปลดสต็อกปาล์มราคาผลปาล์มสดในมาเลอินโดนีเซียก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ 3-4 เดือนในช่วงสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยไปอยู่ที่4 บาท นะครับ8 บาทก็มีนะครับตอนนี้เหลือ2 บาท 50เพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลอินโดนีเซียจะต้องดึงผลปาล์มสด
อืม
ให้เพิ่มสูงขึ้นโดยการลดสต็อก คุณทิพย์ถามว่าแล้วประเทศไทยจะต้องทำยังไงผมยกตัวอย่างของอินโดนีเซียไปแล้วเมื่อกี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้อง ทำก็คือว่าไปผลักดัน อุตสาหกรรมอื่นๆที่มันนอกเหนือจาก cooking oil ที่มันนอกเหนือจากน้ำมันทอดนะ
ค่ะ
เรากำลังลดไบโอดีเซลนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไปลดไบโอดีเซลก็ต้องไปเพิ่มใน
ค่ะ
oleochemical
อืม
คำถามที่สำคัญก็คือว่า มันในหลักการมันได้แต่ว่าเวลาธุรกิจเขาทำกันเนี่ยเขาพูดถึงต้นทุนในการผลิตเขาพูดถึงกำไรต้นทุนในการผลิตของเราสูงกว่านั่นก็คือราคาผลปาล์มสดของเราสูงกว่าอินโดนีเซียและมาเลเซีย
แปลว่าถ้าเราจะทำผลผลิตอะไรก็ตามจากปาล์มเอาเข้าจริงๆแล้วนำเข้าจากอินโดนีเซียนี่น่าจะต้นทุนถูกกว่าด้วยซ้ำหรือเปล่าคะอาจารย์
ถูกกว่าแต่ถ้าเราพูดแบบนี้ เกษตรกรอาจจะไม่ happy เพราะว่ามันจะถ้านำเข้ามามันจะดึงทำให้ราคาผลปาล์มสดเราเนี่ยตกต่ำทันทีแต่เป็นไอเดียที่ถูกต้องครับก็คือว่าถ้าเราสามารถจัดการเป็นช่องพิเศษเป็น
ค่ะ
fast track เพื่อจะวิ่งไปสู่อุตสาหกรรม oleochemical มันก็จะไม่กระทบในตลาดภายในประเทศ
อืม
ราคาตลาดภายในประเทศราคาผลปาล์มสดภายในประเทศที่เกษตรกรได้อยู่เนี่ยก็ไม่เกี่ยวข้องกันแต่เราจะต้องมั่นใจบริหารจัดการให้ดีว่าสิ่งที่เรานำเข้ามามันจะไม่ปนกับของภายในประเทศ
ค่ะ
ถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้ก็จะทำให้อุตสาหกรรม
ฟังดูยากมาก
โอลิโอเคมีคอลเกิดขึ้นทันทีนะครับเพราะเราซื้อวัตถุดิบที่ถูกกว่าจากต่างประเทศเข้ามาโดยเฉพาะยิ่งจากอินโดนีเซียครับแม้กระทั่งมาเลเซียขณะนี้เนี่ยอุตสาหกรรมโอลิโอเคมีคอลเขาโตขึ้นนะครับเพราะส่วนหนึ่งก็ไปเอานำเข้าปาล์มถูกๆจากอินโดนีเซียเข้ามาครับผม
อาจารย์คะที่บอกว่าเรามาถึงทางแยกเนี่ยหมายความว่าควรจะไปต่อกับปาล์มหรือหมายถึงว่าควรจะต้องเลิกผลิตหรือยังไงคะอาจารย์
ต้องตอบคุณทิวลิปอย่างนี้ครับว่าเรากำลังผลักดันให้มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้าถูกไหมครับนะเพื่อลด CO2 ถูกไหมครับนะอินโดนีเซียเนี่ยเขาต้องการเป็นศูนย์กลางในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
นะแต่เขาไม่ลดการใช้ไบโอดีเซล เขาไม่ลดการใช้น้ำมัน ผมว่านี่คือความสุดยอดของนโยบายนะแต่บ้านเราเนี่ยนะครับ มีการผลักดันให้มีการลดการใช้ไบโอดีเซลลงเพราะกระแสของรถยนต์ไฟฟ้ามาแรงการที่เราลดการใช้ไบโอดีเซลก็แสดงว่าต่อไปเนี่ยน้ำมันปาล์มดิบก็จะมีมากขึ้นในประเทศไทย สิ่งที่เราจะต้องผลักดันก็คือว่าน้ำมันปาล์มดิบที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับไปทำอุตสาหกรรมอื่นๆอุตสาหกรรมนั้นก็คืออุตสาหกรรมโอริโอเคมีคอล
ก็คือต้องหาทางออก
แต่เท่ากับว่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้นทุนในการผลิตของเรามันสูงขึ้น ไม่มีทางที่เราจะสามารถผลักดันโอริโอเคมีคอลได้ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะปาล์มน้ำมันนะคะโจทย์ใหญ่ค่ะของรัฐบาลนะคะว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรกับเรื่องกลไกราคาเรื่องกลยุทธ์นะคะการแปรรูปอะไรต่างๆนะคะเป็นเรื่องซับซ้อนพอสมควรค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ